กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ขอให้มีความสุข โชคดีในทุกๆวัน
มันมีคำพูดหนึ่งนะครับที่ฟังแล้วจี๊ด แสบ แล้วก็เสียดแทงหัวใจอยู่เหมือนกัน โดยเฉพาะสำหรับคนที่รู้สึกว่าตัวเองก็ฉลาดพอตัวนะ แต่ทำไมทำไมชีวิตมันถึงไม่ไปไหนสักที ผมว่าหลาย ๆ คนน่าจะเคยได้ยินประโยคนี้กันมาบ้างนะครับ มันเป็นเหมือนคำพูดติดตลกที่แฝงไปด้วยความจริงที่น่าคิดมาก ๆ เลย แล้วพอเรามองไปรอบ ๆ ตัว เออ มันก็ดันจริงซะด้วยสิ เคยตั้งคำถามกับตัวเองกันบ้างไหมครับ ในวันที่เราทำงานหัวหมุนแทบตาย แต่กลับเห็นเพื่อนสมัยเรียนที่เคยลอกการบ้านเรา ตอนนี้กลายเป็นเจ้าของธุรกิจใหญ่โตไปซะแล้ว มันเกิดอะไรขึ้นทำไมในโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ย ความฉลาดในตำรา มันถึงไม่ได้การันตีความสำเร็จทางการเงินเลย วันนี้แหละครับ เราจะมาเจาะลึกดำดิ่งลงไปใต้ภูเขาน้ำแข็งลูกใหญ่นี้กัน เราจะมาถอดรหัสกันให้เห็นจัดๆเลยว่า อะไรคือชุดความคิดหรือ mindset ที่มันแยกคนสองกลุ่มนี้ออกจากกันอย่างสิ้นเชิง เอาละครับ เพื่อให้เห็นภาพรวมทั้งหมด เราจะมาสำรวจกันผ่าน ห้า ประเด็นหลักๆ เลยนะครับ ซึ่งแต่ละข้อเนี่ยมันเชื่อมโยงกันหมดเลย เริ่มตั้งแต่กับดักของความฉลาด ความมั่นใจที่สวนทางกัน อัตตาที่เป็นอุปสรรค พลังของความเรียบง่าย และปิดท้ายด้วยการเรียนรู้จากความล้มเหลว มาเริ่มกันที่ประเด็นแรกเลยนะครับ ซึ่งผมว่าข้อนี้แหละคือหัวใจสำคัญที่สุดเลย มันคือสิ่งที่เรียกว่ากับดักของความฉลาด หรือการที่ความรู้เยอะเกินไปเนี่ย ดันกลายเป็นคำสาปที่ทำให้เราก้าวไปไหนไม่ได้ ลองนึกภาพตามกันดูง่าย ๆนะคะ สมมุติว่ามีโอกาสทางธุรกิจอันหนึ่งลอยมาอยู่ตรงหน้า คนฉลาดจะเห็นปุ๊บ สมองเริ่มทำงานทันทีเลยครับคำนวณความเสี่ยงทุกอย่างที่เป็นไปได้ เห็นคู่แข่ง เห็นปัญหา เห็นอุปสรรค เห็นภาพความล้มเหลวเป็นฉากๆเลย แต่ในทางกลับกัน คนที่อาจจะไม่ได้คิดซับซ้อนมาก เขาเห็นโอกาส และเขาก็เห็นแค่โอกาสจริง ๆ ครับ ความเสี่ยงนะหรอ คือเขาไม่ได้มองข้ามนะคะแต่เขามองไม่เห็นต่างหาก เพราะเขายังไม่รู้ไงว่ามันมีความเสี่ยงอะไรบ้าง และไอ้ความไม่รู้นี่แหละ ที่มันกลายเป็นพลังผลักดันให้เขากล้าลงมือทำทันที ไอ้สภาวะที่คนฉลาดมักจะตกหลุมพรางบ่อยๆ เนี่ยนะครับ ในทางจิตวิทยาเขามีชื่อเรียกเท่ๆด้วยนะ เขาเรียกว่า Analysis Paralysis หรือแปลตรงๆเลยก็คืออัมพาตจากการวิเคราะห์ มันคือการคิด คิด คิด วนไปเรื่อยๆ จนสมองมันชา มันล้า แล้วสุดท้ายก็ไม่ได้ทำอะไรเลย เพราะมัวแต่กลัวความเสี่ยงที่ยังไม่เกิด เพราะประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับ โลกธุรกิจเนี่ยเขาไม่ได้ให้รางวัลกับคนที่มีแผนสวยหรูที่สุดบนกระดาษนะ แต่เขาให้รางวัลกับคนที่ลงมือทำครับ คนที่กล้าลุย กล้าเรียนรู้จากหน้างานจริง คนฉลาดอาจจะเขียนแผนธุรกิจได้ perfect แต่คนที่รวยกว่า คือคนที่เอาแผนห่วยๆ ไปลงมือทำแล้วปรับแก้ไปเรื่อยๆ จนมัน work แล้วพอไม่กล้าลงมือทำเพราะคิดเยอะเกินไป มันก็เชื่อมโยงมาถึงประเด็นที่ สอง ของเราโดยตรงเลยครับ นั่นก็คือเรื่องของความมั่นใจ ซึ่งมันน่าแปลกมากที่ความมั่นใจกับความรู้เนี่ยมันดันสวนทางกันซะงั้น มันมีทฤษฎีทางจิตวิทยาอันหนึ่งครับ ที่อธิบายเรื่องนี้ได้เป๊ะมาก ๆ เลย เรียกว่า the Dunning-Kruger Effect พูดง่ายๆก็คือ คนที่รู้น้อยมักจะมั่นใจในตัวเองสูงปรี๊ดเลยครับ ในขณะที่คนที่เป็นผู้เชี่ยวชาญจริง ๆ หรือคนที่รู้เยอะเนี่ย กลับไม่ค่อยมั่นใจในตัวเอง เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะยิ่งเรารู้มากเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งรู้ว่า โห มันยังมีอีกตั้งเยอะที่เรายังไม่รู้ และความมั่นใจแบบเต็มร้อยเนี่ยครับที่มันกลายเป็นอาวุธสำคัญในการทำธุรกิจ เวลาคนที่ไม่รู้ลึกมากพอจะไปขายของให้ใคร เขาจะพูดออกมาจากใจเลยว่า ของผมเนี่ยดีที่สุดในโลกแล้ว เขาเชื่อแบบนั้นจริง ๆ นะครับ ซึ่งความเชื่อที่ส่งออกมาแบบเต็มเปี่ยมเนี่ยมันมีพลังโน้มน้าวสูงมาก ในขณะที่คนฉลาดอาจจะนำเสนอสินค้าด้วยความลังเลนิด ๆ ว่า เออ สินค้าของเราก็ดีนะครับ แต่ถ้าเทียบทางเทคนิคกับคู่แข่งแล้ว อาจจะมีจุดด้อยอยู่บ้างนิดหน่อยตรงที่ แค่นี้ก็จบแล้วครับ โอกาสในการขายหายวับไปเลย เห็นไหมครับว่าความลังเลของคนฉลาดมันฆ่าโอกาส แต่ความมั่นใจแบบบ้าระห่ำของคนที่ไม่รู้กลับเปิดประตูสู่ความร่ำรวย มาถึงประเด็นที่ สาม กันบ้างครับ อันนี้ก็เจ็บจี๊ดไม่แพ้กันเลย นั่นก็คือเรื่องของอัตตาหรืออีโก้ โดยเฉพาะอีโก้ของคนฉลาดเนี่ยแหละครับ ที่เป็นกำแพงขวางกั้นความสำเร็จชั้นดีเลย คือคนฉลาดเนี่ยมักจะมีความเชื่อลึกๆ ฝังหัวอยู่ว่า ไม่มีใครทำเรื่องนี้ได้ดีเท่าฉันอีกแล้ว พวกเขาเป็นพวก perfectionist ครับ อยากให้ทุกอย่างออกมาสมบูรณ์แบบที่สุด การจะปล่อยงานให้คนอื่นทำมันเสี่ยงเกินไป การจะยอมรับว่าตัวเองไม่รู้ หรือไปขอความช่วยเหลือจากใคร โอ้โห เสียฟอร์มแย่เลย ซึ่งความคิดแบบนี้แหละครับ ที่มันขังตัวเองไว้ในกรงของการทำงานหนัก ต้องทำทุกอย่างด้วยตัวเองตลอดไป แต่พอเราตัดภาพมาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ คนที่รู้ตัวว่าตัวเองไม่ได้เก่งไปซะทุกเรื่อง เขาทำตรงข้ามเลยครับ บัญชีเหรอ ไม่เป็น ก็จ้างนักบัญชีเก่งๆ มาทำสิ เขียนโปรแกรมเหรอ ไม่ได้ ก็จ้างโปรแกรมเมอร์เทพๆมาเลย วางแผนการตลาดเหรอ ไม่ถนัด ก็จ้างที่ปรึกษามาช่วยสิครับ สุดท้ายแล้วกลายเป็นว่าพวกเขากำลังสร้างระบบที่มีแต่คนฉลาดฉลาดมาทำให้ โดยที่ตัวเองเป็นเจ้าของระบบนะ นี่แหละครับคือบทสรุปของหัวข้อนี้เลย ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มันไม่ได้มาจากอัจฉริยะคนเดียว แต่มาจากการรู้จักใช้คน รู้จักดึงศักยภาพของคนเก่งๆ มารวมกัน ซึ่งเป็นสิ่งที่คนที่ไม่ยึดติดกับอีโก้ของตัวเองทำได้ดีกว่าเยอะเลย เอาละครับ นอกจากเรื่องทัศนคติส่วนตัวแล้ว อีกอย่างหนึ่งที่แตกต่างกันแบบคนละขั้วเลยก็คือ ประเภทของธุรกิจที่คนสองกลุ่มนี้เลือกทำครับ คนฉลาดเนี่ยเขาจะชอบอะไรที่มันซับซ้อนท้าทายสติปัญญาครับ อย่างเช่น การสร้างจรวดไปดาวอังคาร อะไรแบบนี้ คือมันยิ่งใหญ่มันเปลี่ยนโลกสำหรับเขาธุรกิจง่ายๆ มันน่าเบื่อ แต่ในทางกลับกัน คนที่ไม่ได้คิดซับซ้อนมาก เขาจะมองหาธุรกิจที่มันเรียบง่าย เข้าใจได้ทันที แก้ปัญหาพื้นฐานให้คนเยอะๆ อย่างเช่น ก็ในเมื่อจะมีคนไปดูปล่อยจรวดตั้งเยอะแยะ งั้นเราก็ขายน้ำดื่มให้คนพวกนั้นสิ โมเดลอาจจะดูไม่เท่ไม่ว้าว แต่มันทำเงินได้ตั้งแต่วันแรกเลยนะครับ และนี่คือสัจธรรมข้อหนึ่งของโลกทุนนิยมเลยครับ Simple Scales ความเรียบง่ายนี่แหละคือสิ่งที่ขยายผลได้ดีที่สุด ธุรกิจขายน้ำดื่ม มันอาจจะดูน่าเบื่อ แต่มันก๊อปปี้ไปเปิดสาขา สอง สาม สี่ ได้ง่ายกว่าการสร้างจรวดลำที่ สอง เยอะเลยจริงไหมครับ ความเรียบง่ายนี่แหละที่นำไปสู่ความมั่งคั่งมหาศาล และแล้วเราก็เดินทางมาถึงประเด็นสุดท้ายแล้วนะครับ ซึ่งโอ้โหข้อนี้อาจจะเป็นตัวตัดสินที่สำคัญที่สุดเลยก็ได้ นั่นก็คือ ทัศนคติที่มีต่อความล้มเหลว สำหรับคนฉลาดที่ผูกคุณค่าในตัวเองไว้กับการเป็นคนที่ถูกต้องมาตลอดชีวิต การล้มเหลวมันไม่ใช่แค่การเสียเงินครับ แต่มันคือการพิสูจน์ว่าฉันคิดผิด มันคือความเจ็บปวด ความอับอาย และความกลัวที่จะผิดพลาดซ้ำสอง ซึ่งความรู้สึกนี้มันรุนแรงมากพอที่จะทำให้หลายคนถอดใจ และไม่กล้าที่จะเสี่ยงอีกเลย แต่สำหรับคนอีกกลุ่มหนึ่ง การล้มเหลวเป็นเหมือนเรื่องปกติในชีวิตครับ เขาไม่ได้เอาคุณค่าของตัวเองไปผูกไว้กับความถูกผิดขนาดนั้น ล้มเหรอ ก็แค่ลุก ปัดฝุ่นแล้วก็ลองใหม่ หาวิธีใหม่ไปเรื่อยๆ ไอ้ความอึดถึกทนแบบนี้แหละครับ ที่เรียกว่า grit หรือความทรหดอดทน คนอย่างสตีฟ จ็อบส์ แจ็ค หม่า หรือเฮนรี่ ฟอร์ด ทุกคนล้วนมีสิ่งนี้เหมือนกันหมด พวกเขาไม่ได้เรียนเก่งที่สุด แต่มีความดื้อรั้นที่จะทำตามความเชื่อของตัวเองต่อไป แม้ใครจะมองว่ามันเป็นไปไม่ได้ก็ตาม และความดื้อด้านนี้แหละครับ ที่สร้างอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ขึ้นมาได้ พอเราฟังมาทั้งหมดนี้แล้วนะครับ บทสรุปที่แท้จริง มันอาจจะไม่ใช่ว่าเราต้องเลิกหาความรู้นะครับ ไม่ใช่เลย แต่เป็นการเตือนสติว่าความฉลาดมันเป็นแค่เครื่องมืออย่างหนึ่งเท่านั้น มันไม่ใช่ตั๋วแลกเงินสด สุดท้ายแล้วโลกใบนี้เขาจ่ายเงินกับผลงานครับ เขาจ่ายเงินกับสิ่งที่เราลงมือทำไม่ใช่สิ่งที่เราแค่รู้ ถ้าใครที่ฟังอยู่แล้วรู้สึกว่า เอ๊ะ นี่มันชีวิตเราเลยนี่นา ลองปรับมุมมองดูสักนิดไหมครับ ลองเรียนรู้ที่จะแกล้งโง่ดูบ้าง โง่ที่จะไม่คิดเยอะเกินไปจนไม่ได้เริ่ม โง่ที่จะมั่นใจในตัวเองแบบไม่มีเหตุผลบ้าง และที่สำคัญ โง่พอที่จะยอมรับว่าเราไม่ได้รู้ทุกเรื่อง และกล้าที่จะขอความช่วยเหลือจากคนที่เก่งกว่า แล้วลองถามใจตัวเองดูอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า วันนี้เราฉลาดเกินไปจนไม่กล้าขยับตัว หรือพร้อมที่จะแกล้งโง่เพื่อก้าวไปข้างหน้าแล้วหรือยัง